กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ยึดมั่นในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณี อย่างถูกต้องเรียบร้อย สง่างาม และสมพระเกียรติ โดยมีผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง การขอรับพระราชทาน ณ งานประสานขอพระราชทานเพลิง ศาลากลางจังหวัด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง หมาย สอง การปฏิบัติงาน พิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวังในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมาย สาม การปฏิบัติงานสนับสนุนสำนักพระราชวัง จำนวน สิบสอง งาน สี่ การปฏิบัติงานสนับสนุนการปฏิบัติงานของส่วนราชการและหน่วยงานอื่นๆ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด งาน จากผลการปฏิบัติงานดังกล่าว กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้ดำเนินการบริหารจัดการองค์กร ภายใต้หลักการบริหารจัดการภาครัฐ สี่ มิติ ได้แก่ งาน งบ ระบบ คน โดยมีนางภูมิภกาวิมลภักดิ์ วัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ในฐานะผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีข้าราชการ พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอก เพื่อขับเคลื่อนภารกิจให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งสามารถจำแนกตามลักษณะงานที่ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติงาน มีการแบ่งชุดปฏิบัติการออกเป็น สาม ชุด ชุดละ สี่ นาย โดยมีข้าราชการและพนักงานราชการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ โดยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจะได้รับมอบหมายให้มีการสลับสับเปลี่ยนในการปฏิบัติงานแต่ละหน้าที่เพื่อให้บุคลากรมีความเชี่ยวชาญของงานเฉพาะด้าน นอกจากนี้ในแต่ละเดือนจะมีการจัดทำตารางการปฏิบัติงานเพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังได้ขับเคลื่อนโครงการทบทวนความรู้และเพิ่มความชำนาญงานการปฏิบัติงานพิธีและโครงการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพโดยได้รับการสนับสนุนทางวิชาการและบุคลากรจากกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สี่ฉะเชิงเทราและนอกจากนี้ยังได้ประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการผลิตมีดแทงหยวกสำหรับใช้เองซึ่งเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดขยายผลไปยังกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานและกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานในพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วย สอง ด้านการวางแผนได้วางแผนการทำงานที่ได้รับผิดชอบทั้งงานตามหลักภารกิจพื้นฐาน งานภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษและบูรณาการการปฏิบัติงานหลายพื้นที่ การบริหารงบประมาณ การจัดระบบงาน และการบริหารทรัพยากรบุคคล โดยร่วมดำเนินการวางแผนการทำงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารงาน กำกับ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติราชการของกลุ่มงานในสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย และผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด สาม ด้านการประสานงาน ได้ประสานการทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน โดยได้บูรณาการการปฏิบัติภารกิจในเชิงรุก และให้ความร่วมมือในการสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สี่ฉะเชิงเทราตลอดจนหน่วยราชการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีได้เป็นอย่างดี สี่ ด้านการบริการและการประชาสัมพันธ์ได้ดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน มีการกำหนดยุทธศาสตร์ นโยบาย และแผนงานเพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามภารกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น มีการรวบรวมและจัดทำองค์ความรู้เกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจากแหล่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเผยแพร่ผ่านช่องทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน มีการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้สำหรับผู้มาติดต่อขอรับพระราชทานณงานประสานขอพระราชทานเพลิง มีการลงพื้นที่ให้คำปรึกษาแนะนำตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังและกระทรวงวัฒนธรรมที่กำหนด มีการลงพื้นที่ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในการประชุมกรมการจังหวัดและการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้นำชุมชนและผู้นำท้องถิ่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้สร้างความพึงพอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจนทำให้เกิดพลังสำคัญอันจะทำให้การขับเคลื่อนภารกิจเป็นไปตามพระบรมราโชบายได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติเพื่อก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงสืบไป